สวัสดีค่ะเด็กๆพบกับครูนิดในวิชาภาษาไทยนะคะสำหรับวันนี้เราจะขึ้นบทใหม่นั่นก็คือบทที่สามเรื่องครัวป่าหลังจากที่ครูนิดให้เด็กๆไปอ่านเนื้อเรื่องแล้วเตรียมตัวตอบคำถามกับครูนิดคำถามข้อที่หนึ่งนะคะระหว่าง ข้าวป่ากับข้าวบ้านแตกต่างกันอย่างไรคะข้าวป่ากับข้าวบ้านแตกต่างกันอย่างไร ถูกต้องค่ะหลายคนที่อ่านมาแล้วตอบได้เลยว่าข้าวป่าใช้อะไรแทนหม้อหุงข้าวคะลูก ถูกต้องค่ะข้าวป่าจะใช้กระบอกไม้ไผ่นะคะแล้วก็นำข้าวลงไปแล้วไปเผาไฟให้ร้อนแทนหม้อหุงข้าวแล้วพอแกะออกมาก็จะกลายเป็นข้าวที่สุกอยู่ในกระบอกไม้ไผ่หรือที่เราเรียกว่าข้าวหลามนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นข้าวป่าแตกต่างจากข้าวบ้านคือ ใช้กระบอกไม้ไผ่แทนหม้อหุงข้าวนั่นเองนะคะคำถามข้อที่สองคืออาหารที่ควานมิ่งและควานโพช่วยกันทำให้ ขบวนเดินทางได้รับประทานมีอะไรบ้างคะเด็กๆง่ายมากเลยถูกต้องค่ะหนึ่งก็คือข้าวหลามก็คือทำแทนหม้อหุงข้าวนั่นเองนะคะสองคือปลาอบดินนะคะปลาอบดินก็คือนำปลามาโดยใช้ อะไรคะดินเหนียวล้างปลาให้สะอาดแล้วเอาดินเหนียวโอบ โปะโปะโปะตรงปลาให้เต็มเลยแล้วก็ไปเผานะคะเผาเสร็จแล้วดินมันสุกมันแห้งก็ส่งความร้อนเข้าไปในเนื้อปลาเนื้อปลาก็สุกน่ากินแต่เวลากินเราไม่กินดินเหนียวนะคะเรากินเนื้อปลาข้างในนอกจากนั้นแล้วยังมีผักป่าอีกเช่นพริกมะเขือเห็ดป่าต่างๆที่ชาวป่าคนป่าเขาอาจจะวางทิ้งไว้แล้วมันก็ขึ้นเองตามธรรมชาติแล้วก็เปิบข้าวด้วยมือคือใช้มือแบบนี้ค่ะคำถามข้อที่สาม ในบทเรื่องครัวป่า ใช้อะไรแทนถ้วยจานคะเด็กๆถูกต้องค่ะใช้ใบตองตึงทำเป็นกระทงแทนจานข้าวนั่นเองเวลาทานก็เอาใบตองตึงมาเย็บเป็นจานข้าวนะคะเอาข้าวจากอันนั้นใส่ แล้วก็เปิบด้วยมือแบบนี้ค่ะเด็กๆอยากลองวิธีการกินข้าวป่าก็ลองสมมุติสถานการณ์ที่บ้านดูนะคะเอาละค่ะเด็กๆเปิดแบบฝึกหัดขึ้นมาที่หน้ายี่สิบนะคะเราจะมาดูคำศัพท์กันค่ะว่าในบทครัวป่ามีคำศัพท์คำว่าอะไรบ้างเด็กๆอ่านตามครูนิดนะคะเนื้อเค็ม ข้าวป่า ผักป่า ปลาอบดินน้ำพริกมะขามมะเขือ ใบตองตึงเห็ด กระบอกไม้ไผ่ จักกะจั่น ข้าวหลาม คำเหล่านี้นะคะปรากฏอยู่ในรู้จักคำนำเรื่อง แต่ครูนิดอยากให้เด็กๆช่วยกันอ่านคำแล้วระบายสีนะคะคำที่เป็นข้าวป่าในเนื้อเรื่อง ฟังอีกครั้งนะคะคำที่เป็นข้าวป่าที่เราอาจเจอในเนื้อเรื่อง แต่ในที่นี้ครูนิดจะขีดเส้นใต้ก่อนในแบบฝึกหัดเด็กๆระบายสีนะคะ ไปทดสอบกันค่ะ เนื้อเค็มอยู่ในข้าวป่าไหมคะลูก ไม่ใช่นะคะ เนื้อเค็ม ห่อมาจากที่บ้านนั่นเอง ข้าวป่าใช่ไหมคะ ถูกต้องค่ะ ข้าวป่านะคะ ผักป่าใช่ไหมคะลูก ถูกต้อง เอาง่ายๆเลยก็คือข้าวป่าที่เราอ่านต้องเป็นสิ่งที่กินได้นั่นเองนะคะ เป็นอาหารที่กินได้ ปลาอบดินอยู่ในเนื้อเรื่องไหมคะ ถูกต้องค่ะ ปลาอบดินก็อยู่ในข้าวป่านะคะ น้ำพริกมะขาม อยู่ในข้าวป่าไหมลูก อันนี้เตรียมมาเองจากบ้านนะคะ ต่อไป มะเขือ ใช่ข้าวป่าไหมลูก ถูกต้องค่ะ ที่ไปเก็บตามป่านั่นเองนะคะ ใบตองตึง หลายคนเห็นผู้ใช่เลยระบายสี เด็กๆขาเราทานใบตองตึงไหมลูก เราไม่ทานใบตองตึงนะคะ เราใช้ทำเป็นภาชนะเป็นกระทงสำหรับใส่อาหาร ต่อไป เห็ดค่ะ เห็ดใช่ข้าวป่าไหมลูก ถูกต้องนะคะ เอาเห็ดเอาพริกต่างๆ เอาผักมาอบมาหมกใส่ขี้เถ้าแล้วก็หอมน่ากินกินกับน้ำพริกนะคะ ต่อไป กระบอกไม้ไผ่ กินได้ไหมคะเด็กๆกระบอกไม้ไผ่ ไม่ใช่นะคะ แต่เป็นอุปกรณ์หนึ่งของข้าวป่าค่ะ ต่อไปจักกะจั่นคำนี้อ่านว่าจักกะจั่น ทานไหมคะจักกะจั่นในเรื่อง ไม่ทานนะคะ แต่มันส่งเสียงร้องระงมทั่วทั้งป่าเลย และคำสุดท้าย ข้าวหลาม ข้าวหลาม อยู่ในเนื้อเรื่องไหมคะ อยู่ในข้าวป่าไหมลูก ถูกต้องค่ะ นั่นก็คือเราใช้กระบอกไม้ไผ่แทนหม้อหุงข้าวแล้วออกมาก็เป็นเหมือนข้าวหลาม มีข้าวสุกอยู่ข้างในสามารถรับประทานได้นะคะ เอาละค่ะ ไปต่อกันที่แบบฝึกหัดหน้า ยี่สิบเอ็ด นะคะ เด็กๆช่วยครูนิดเรียงลำดับเหตุการณ์ในเรื่องครัวป่านะคะ มีเหตุการณ์อยู่ด้วยกัน สาม เหตุการณ์นะคะ พ่อกำลังทำปลาอบดิน เหตุการณ์ต่อไปนะคะ ทุกคนเปิดข้าวจาก กระทงใบตองตึง และสุดท้าย ขบวนช้างออกเดินทางไปทำงาน เด็กๆว่าทั้งสามเหตุการณ์นี้ เหตุการณ์ไหนคือเหตุการณ์ลำดับที่หนึ่งคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ใครอ่านมาไม่ยากเลยนะคะ อ่า มีคนตอบถูกแล้วค่ะ เหตุการณ์แรกนั่นก็คือ ทุกคนอขออภัยค่ะ เหตุการณ์แรกนั่นก็คือขบวนช้างออกเดินทางไปทำงานนะคะ เพราะฉะนั้นเขียนไว้ในข้อที่หนึ่ง เมื่อเขียนแล้วเด็กๆก็เอาอะไรคะ เอาข้อความของเหตุการณ์ที่หนึ่งลงมาเขียนใส่ในบรรทัดที่หนึ่งด้านล่างนะคะ ต่อไปเหลืออีกสองอันนะคะ อันไหนเป็นเหตุการณ์ที่สองคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ เหตุการณ์ที่สองก็คือ พ่อกำลังทำปลาอบดินนะคะ นี่คือเหตุการณ์ที่สองค่ะ ได้แล้วนะคะ เหตุการณ์ที่หนึ่งเขียนไว้ในบรรทัดที่หนึ่ง เหตุการณ์ที่สองเด็กๆก็เอาลงมาเขียนไว้ในบรรทัดที่สอง และแน่นอนค่ะ เหตุการณ์สุดท้าย เหตุการณ์ที่สามก็คือ ทุกคนเปิดข้าวจากกระทงใบตองตึง ก็คือนั่งกินข้าวด้วยกันนั่นเองนะคะ เด็กๆก็เอาลงมาเขียนในข้อที่สามค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับรู้จักคำนำเรื่องและแบบฝึกหัดในบทครัวป่า เด็กๆตั้งใจทำงานนะคะ และอย่าลืมอ่านเนื้อเรื่องให้คล่อง และสังเกตคำเดี๋ยวครูนิดมีอะไรสนุกๆมาพาเด็กๆทำในกิจกรรมในเนื้อเรื่องอีก สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ